มาฆบูชา ปี สองห้าศูนย์สี่ กัณฑ์ที่สอง
ธรรมเทศนาเป็นปุพพาปรลำดับ สืบต่อธรรมเทศนาที่ได้วิสัชนาแล้ว แต่เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ ได้กล่าวถึง โอวาทปาติโมกข์ ในฐานะที่ เป็นเครื่องทำให้คนถึงธรรมะ หรือให้ธรรมะถึงคนนั่นแล้วแต่กรณี และได้แสดงให้เห็นว่า คนนั้นเป็นอย่างไร การถึงนั้นเป็นอย่างไร แล้วธรรมะนั้นเป็นอย่างไร และได้ชี้ให้เห็นว่าการถึงธรรมะของคนนั้น ในอันดับแรก ก็เป็นเพียงการถึงซึ่งโลกียธรรม เป็นความเจริญ ในโลก และอันดับสุดท้ายนั้นเป็นการถึงซึ่งโลกุตตรธรรม เป็นธรรมสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้จะถึง ในโอกาสนี้จะได้วิสัชนาถึงข้อที่ว่า คนจะถึงธรรมหรือธรรมจะถึงคนในลักษณะที่เป็นโลกียธรรมนั้น ได้อย่างไรโดยละเอียด และจะได้ชี้ให้เห็นตั้งแต่ แรกเริ่มว่า เราจะต้องตั้งต้นกันอย่างไร จึงจะมีการถึงซึ่งธรรมอันเป็นที่ปรารถนา ถ้าคนไม่ถึงธรรมะแล้ว ธรรมะก็ไม่ถึงคน และคนนั่นก็เสียทีที่เกิดมา เป็นคน หรือเป็นมนุษย์ที่พบพระพุทธศาสนา ในข้อแรกควรจะได้นึกกันถึงว่า เราควรจะมีคน เป็นนิจที่มีความรู้สึกนึก เห็นได้ ในข้อที่เราจะต้องถึงธรรมะ ถ้าจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า มีคนพวกใหม่ชนิดใหม่ จะถูกต้องกว่า ในเมื่อ หมายความว่า คนพวกเก่าหรือคนพวกเดิมนั้น มีแต่ความงมงายหลับหูหลับตาตะพึดไป ไม่มีความคิดนึกที่จะเข้าถึงธรรมะ จะเข้าถึงก็แต่เพียงภายนอกคือถึงอย่างพิธีรีตองขนบธรรมเนียมประเพณีหรือสวดร้องท่องบน หรือจะศึกษา ก็เพื่อเอาประกาศนียบัตร หาชื่อเสียงหาลาภสักการะ ถึงแม้จะมีการค้นคว้า ก็เพื่อประโยชน์เป็นวัตถุเหล่านั้น ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยกัน อย่างนี้ไม่เรียกว่าถึงธรรมะเลย การถึงธรรมะจะต้องถึงด้วยจิตใจ ทั้งในการศึกษาและการปฏิบัติและการรู้แจ้งแทงตลอด ถ้าหากมีผู้ใด มีความคิดน้อมมาในการที่จะเข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริงดังนี้แล้ว เราอยากจะเรียกกันว่าเป็นพวกใหม่ ผิดจากพวกเก่ากันเสียที ในพวกอื่นศาสนาอื่นลัทธิอื่น หรือนักปรัชญาทั่วไปในโลกนี้ ก็นิยมใช้คำคำนี้ คือคำว่า มนุษยชาติพวกใหม่ คือพวกที่ต้องการจะเข้าถึงธรรมะจริงๆนั่นเอง ทำไมจึงต้องพูดกันมาก ถึงขนาดให้เป็นใหม่เป็นเก่า ข้อนี้คงจะเป็นเพราะว่ารู้สึกเบื่อเต็มทีแล้ว ในการที่คน พวกหนึ่ง ไม่มีความคิดนึกไม่มีความเอาจริงเอาจังในการที่จะเข้าถึงธรรมะ และมีความโง่เขลางมงายเกินกว่าที่จะเข้าถึงธรรมะได้ เราควรจะนึกถึงการตั้งต้นกันใหม่ หรือนึกถึงการเกิดใหม่เสียเลยจะดีกว่า ให้ความโง่เขลางมงายนั้นตายไปเสียที และเกิดใหม่เป็นคนที่ไม่งมงาย เป็นผู้ที่เข้าใจ อย่างถูกต้องแท้จริง ถึงสิ่งสำคัญประการที่สาม ซึ่งชีวิตนี้ต้องการเป็นอย่างยิ่งดังที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อเช้านี้ ว่าร่างว่าร่างกายนั้นต้องการปัจจัย เครื่องเกื้อกูลแก่ชีวิตคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยาบำบัดโรค นั่นมันเป็นเรื่องของร่างกายที่ต้องการ แม้จิตจะต้องการมันก็ต้องการเพื่อร่างกายต้องการเอาไปให้แก่ร่างกาย เราจึงเรียกว่าร่างกายต้องการ ทีนี้ที่สูงขึ้นมาก็คือจิตใจต้องการนี่หมายถึงสิ่งสวยงาม สิ่งที่เหลือเฟือเหลือความจำเป็น หมายความว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้กินก็ไม่ตาย แต่จิตใจมันก็ยังต้องการสิ่งไพเราะสวยงาม หรือที่จะรวมเรียกกันว่ากามคุณ ก็ได้ นั่นเป็นสิ่งที่จิตใจต้องการเหลือ นอกเหนือไปจากที่ร่างกายต้องการ ทีนี้สิ่งที่สามนั่นก็คือสติปัญญาหรือทิฏฐิความคิดความเห็นมันต้องการ ข้อนี้มันเนื่องมาจากความกลัวเป็นส่วนใหญ่ ที่มีความกลัวว่าตายแล้วจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ หรือว่าจะประพฤติอย่างไรจึงจะเต็มไปด้วย โชคดีมีความสุขความเจริญ สติปัญญาหรือความคิดเห็นนี้ มันต้องการสิ่งที่เรียกว่าลัทธิพระธรรมคำสอน เช่นเดียวกับที่ร่างกายต้องการ วัตถุสิ่งของ จิตใจที่เหลือเฟือก็ต้องการสิ่งสวยงามไพเราะ แต่ส่วนความคิดนึก ที่เป็นทิฏฐิความคิดเห็นหรือสติปัญญาที่มากออกไปนั้น ต้องการลัทธิศาสนาลัทธิปรัชญา หรืออุดมคติอย่างไรอย่างหนึ่ง ทีนี้พวกคนที่จะเกิดใหม่ที่จะเรียกที่จะเรียกว่าเกิดใหม่กันเสียทีนี้ ต้องเป็นคนพวกที่มองเห็นความจำเป็น ของสิ่งที่สามที่ที่สติปัญญาหรือทิฏฐิความคิดความเห็นต้องการ นั่นจึงแสวงหาอุดมคติ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ที่มากหรือสูงไปกว่าข้าวปลาอาหารหรือวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งกามคุณ สิ่งที่สูงนั้นจึงเป็นอุดมคติ ไม่ใช่วัตถุ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เมื่อเกิดการต้องการอุดมคติเช่นนี้ มันก็เหมือนกับลืมตาขึ้นมาใหม่จากความงมงายแต่การก่อน ซึ่งเคยต้องการแต่เพียงข้าวปลาอาหารหรือ วัตถุเหลือเฟืออันเป็นที่ตั้งแห่ง ความใคร่ความปรารถนาในทางกามารมณ์ ถ้าผู้ใดมีสติปัญญาแจ่มใสมองเห็นว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะต้องการ คือพระธรรม หรือธรรมะ ที่เป็นอุดมคติอย่างยิ่งดังนี้แล้ว คนนั้นก็จะมีจิตใจที่เปลี่ยนใหม่ ถ้าหากว่าเปลี่ยนพร้อมๆกันก็เกิดเป็นมนุษย์พวกใหม่ขึ้นมา ไม่โง่ไม่งมงายไปตามเดิมด้วย รู้จักปรารถนาสิ่งที่สูง ไปกว่า ที่ร่างกายหรือจิตใจตามธรรมดาสามัญต้องการด้วยเรียกว่า เป็นผู้มีปัญญาแท้ จับกลุ่มรวมกันเข้าแล้วก็เป็นโลกใหม่ของมนุษยชาติหมู่ใหม่พวกใหม่ที่มีสติปัญญา มีความสนใจที่จะเข้าถึงธรรมะ จึงได้เกิดการขวนขวายค้นหาธรรมะ เหมือนกับที่คนเหล่านั้น คนธรรมดาสามัญนนั้นหาอาหาร หาเครื่องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเครื่องบำรุงบำเรอทางตาทางหูทางจมูกเป็นต้นก็เช่นเดียวกัน เมื่อคนที่มีจิตใจต่ำมุ่งหมายแต่เพียงเรื่องปากเรื่องท้องหรือเรื่องความสนุกสนานในทางอารมณ์แล้ว คนพวกใหม่นี้หาสิ่งที่ดีไปกว่านั้น และหาด้วยความตั้งอกตั้งใจอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับคนหิวก็หาอาหาร คนกระหายน้ำก็หาน้ำ คนเจ็บไข้ก็หาอยู่หายา คนที่มีสติปัญญายิ่งกว่านั้นก็หา แก้วหรือรัตนะ หรือหาอมฤตธรรม คือธรรมที่เป็นความไม่ตาย การค้นหาชนิดไหน ก็ตาม มันแล้วแต่ความประสงค์ของบุคคลผู้ค้นหา เขาต้องการอะไรเขาก็หาสิ่งนั้น ด้วยความรู้สึกที่พยายามอย่างยิ่ง อย่างจะเรียกว่าไม่ได้ แล้วก็จะต้องขาดใจตายเอาทีเดียว ทำไมคนจึงไม่มีความคิดความมุ่งหมายที่จะแสวงหาธรรมะเช่นนั้นบ้างเล่า ความขวนขวายค้นหาธรรมะนั่น มีมากเท่ากับความขวนขวายค้นหาเรื่องปากเรื่องท้องหรือเปล่า ขอให้ลองคิดดู แต่แล้วคนนั้นก็ไม่วายที่จะพูดกับเขาด้วยเหมือนกันว่า เราต้องการแก้วเราต้องการรัตนะ เราต้องการอมฤตธรรมเหล่านี้กับเขาก็เป็นเหมือนกัน ทั้งๆที่จิตใจนั้น มุ่งแต่แสวงหาเรื่องปากเรื่องท้องหรือเรื่องการบำรุงบำเรอ อยู่ตลอดเวลา